ไม่อยากกินคอลลาเจนจนไตพังฟังแค่ข้อเดียวพอครับ หลายคนเนี่ยก็มีการถกเถียงกันมากเลยว่าเวลากินคอลลาเจนระวังไตพังนะผมอยากจะบอกว่าคอลลาเจนก็คือสารสกัดนะครับคอลลาเจนที่มาจากปลาเนาะส่วนใหญ่ 90% ในเมืองไทยเนี่ยเป็นสารสกัดคอลลาเจนจากปลาอยู่แล้วนะครับดังนั้นสารสกัดคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งถ้าเราคิดว่าคอลลาเจนคือโปรตีนเวลาที่เรากินโปรตีนเข้าไปจะไม่ได้ส่งผลทำให้ไตเป็นอะไรครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เรากลัวกันก็คือเวลาเราสกัดจากปลามาบางทีมันเป็นปลาที่อยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมปลาเลี้ยงที่ได้รับสารเคมีบางอย่างเข้าไปดังนั้นเวลาที่เราทำตัวคอลลาเจนเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าทราบแหล่งที่มาจริงๆว่าเขาใช้ปลาจากที่ไหนแล้วปลานั้นน่ะมีใบมาตรฐานนะพอบอกไหมว่าปลาที่เอามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปลาออร์แกนิกจริงๆนะครับซึ่งพี่สาวผมเนี่ยทำคอลลาเจนตัวหนึ่งมานะครับชื่อคอลลาเจนคิวเป็นคอลลาเจนที่ผมบอกพี่สาวเลยว่าไหนๆผมจะเป็นคนกินเองนะครับแล้วผมจะกินมันทุกวันตลอดชีวิตเนี่ยผมขอเป็นปลาออร์แกนิกดังนั้นเขาก็เลยนำเข้าคอลลาเจนจากญี่ปุ่นกับแคนาดาแล้วมารวมกันกลายเป็นคอลลาเจนคิวนะครับนะใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพอเรารู้ว่ามันเนี่ยนะครับเป็นโปรตีนเวลาเรากินเราก็ต้องไปคำนวณรวมกับอาหารที่เป็นโปรตีนอย่างเช่นเราเป็นคนออกกำลังกายประจำเราต้องกินโปรตีนวันหนึ่งอย่างน้อยนะใช้คำว่าอย่างน้อย1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันผมหนัก60กิโลกรัมนะครับแสดงว่าผมเอาน้ำหนักของผมเนี่ยเอากิโลออกแล้วก็เอาคำว่ากรัมใส่เข้าไปแสดงว่าผมเนี่ยต้องกินโปรตีนอย่างน้อยวันละ60กรัมในวันที่ผมออกกำลังกายถ้าผมคำนวณแล้วว่าผมกินคอลลาเจนเนี่ย1แก้วเนี่ยครับใช้คอลลาเจน1ซองก็คือ10กรัมแสดงว่าผมเหลืออีก50กรัมที่จะต้องไปกินจากมื้ออาหารผมก็ดูที่ว่าวันหนึ่งผมกินไข่4ฟองอ่ะได้โปรตีนมาอีกประมาณ28กรัมนะครับรวมกันเป็น38แล้วนะขาดอีกประมาณ22กรัมนะครับผมก็ไปดูว่าผมกินปลาตัวหนึ่งหรือกินข้าวผัดกะเพราหรือกินหมูกระทะหรือกินอาหารทะเลอะไรแล้วมันได้โปรตีนอย่างน้อย20กว่ากรัมนะครับรวมกันให้ได้อย่างน้อยเกิน60กรัมขึ้นไปนะครับแค่นี้เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้าเรากินโปรตีนประมาณ1กรัมอาจจะสูงสุดไม่เกิน2กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันแต่ถ้าใครออกกำลังกายแบบ weight training ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อเร็วๆสามารถกินได้ถึง3กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันดังนั้นถ้าสำหรับผมเองผมกินโปรตีนอยู่ในช่วงเนี่ย60ถึง120สำหรับผมทุกวันเนี่ยถือว่าโปรตีนไม่เกินพอโปรตีนไม่เกินโปรตีนก็จะไม่ถูกขับออกทางไตพอโปรตีนไม่ถูกขับออกทางไตคอลลาเจนที่เรากินเข้าไปเนื้อสัตว์อาหารทะเลหรือโปรตีนที่ต่างก็ไม่ได้ทำให้ไตทำงานหนักอะไรเหมือนที่หลายคนเข้าใจดังนั้นถ้ากลัวว่าไตจะทำงานหนักเนื่องจากกินโปรตีนเกินลองคำนวณโปรตีนทุกวันดูครับแล้วเวลากินก็จะสบายใจมากขึ้นดังนั้นรักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการขาดโปรตีน ก็คือการขาดทรัพยากรที่ใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้หน้าแก่ริ้วรอยมาเร็ว แผลหายช้า ดังนั้นถ้าเรามัวแต่กลัวว่าเฮ้ยกลัวกินโปรตีนเข้าไปเกิน แต่จริงๆเรากินขาดทุกวันเลย เราจะกลายเป็นว่าเรากลัวการกินโปรตีนไปเลยทำให้ร่างกายขาดโปรตีนไปนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับคำนวณโปรตีนเป็นก็จะกินคอลลาเจน กินโปรตีนจากอาหารพวกนี้อย่างสบายใจมากขึ้น รักทุกคนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ